สวัสดีค่ะมาในมาพบพอก็ช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพาดูคุณแม่ทำต้มยำรวมมิตรนะคะพี่น้องค่ะต้มยำรวมมิตรแซ่บๆน้ำข้นๆพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยจ้า ตอนนี้เรากำลังต้มน้ำนะคะ น่ากินไหมคะท่านผู้ชมค่ะน่าอร่อยมาก เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะต้มยำรวมมิตรค่ะ จากร้านคุณแม่สงวนนะคะก๋วยเตี๋ยวหัวสะพานขาวนะคะพี่น้องค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเทใส่ถ้วยกันเลยจ้า ว้าวพี่น้องค่ะดูสิคะน่ากินมาก ใครผ่านไปผ่านมาต้องมาจัดแล้วนะคะพี่น้องขาต้มยำรวมมิตรค่ะ ทำใหม่ๆร้อนๆนะคะสดหอนๆพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหัวสะพานขาวนะจ๊ะนะจ๊ะ ว้าว น่ากินมากค่ะพี่น้องค่ะ ใครผ่านไปผ่านมามาแวะชิมได้นะจ๊ะนะจ๊ะ ร้านเด็ดแห่งสะพานขาวจ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามพร้อมด้วยกระดิ่งรัวๆให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะไปหากินต้มยำรวมมิตรก่อนพี่น้องจ๋าแซ่บๆมาเด้อจ้า